สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ การอ่านดวงประจำเดือนนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะนะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ หมอฟ้าจะจับไพ่สิบใบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูกันนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ จะได้ไพ่อะไรเป็นใบแรกนะคะ คนเกิดวันอังคารนะใบที่หนึ่งแปดเหรียญเลยนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีช่องทางมีลู่ทางนะคะ ที่ดีเข้ามานะคะ การเงินประสบผลสำเร็จดีนะคะ แปดเหรียญก็เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นั่นเองนะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะราชินีพระจันทร์นะคะ ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะคะนะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ มีมีโครงการหลายๆอย่างเลยนะคะนะ เรียกว่าที่จะลงมือทำนั่นเองนะคะ Chariot นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะนะ Chariot งานหนักงานเหนื่อยงานมากงานเยอะนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบทำกิจการสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะ เรียกว่าชีพจรลงเท้าเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารประจำเดือนนี้นะคะ งานเยอะจริงๆนะคะนะ Chariot ก็เรียกว่าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ ใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของตัวเลขนะคะ หนังสือเอกสารหนังสือเดินทางหนังสือวีซ่านะคะนะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ รถยวดยานพาหนะนะคะนะสิบเหรียญขึ้นมาก็เกี่ยวข้องในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะ การเงินนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ การเซ็นสัญญาการทำหนังสือเอกสารสิ่งต่างๆนะคะนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะกำลังอยากจะได้ในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยรถยวดยานพาหนะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะในในเดือนนี้นะคะ หรือใครที่กำลังขายที่นะคะนะ ขายบ้านนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ในเรื่องของบ้านนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาณหรือ <coughs> มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ Wheel of Fortune มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะอาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายกิจการด้วยนะคะในช่วงนี้มีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนอยู่นะคะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปพบครูบาอาจารย์เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะในช่วงนี้การงานการเรียนการศึกษานะคะนะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะราชินีดาบนะคะก็เรียกว่าตัวเราต้องมีความมุ่งมั่นนะคะนะเรียกว่าไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะราชินีดาบงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะเลยทีเดียวนะคะ คนเกิดวันอังคารเหรียญเยอะมากเลยนะคิงเหรียญนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ คิงถ้วยนะคะนะ ราชินีเหรียญนะคะอ่ะคนเกิดวันอังคารนะคะประจำเดือนกันยายนนี้นะคะนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะที่ดีเข้ามานะคะใครบางคนทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะการ การติดต่อนะคะกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายและสิ่งร้ายๆต่างๆนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะนะก็เรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะในเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรเลยทีเดียวนะคะนะการเงินขึ้นสวยเลยทีเดียวนะคะก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะหรือใครที่กำลังอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถนะคะนะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะใครบางคนช่วงนี้อาจจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะเสริมความงามเข้ามาด้วยนะคะนะก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีนะคะตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะในช่วงนี้ผู้หญิงผิวขาวผอมบางนะคะจะนำโชคมาให้นะคะคนเกิดวันอังคาร sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณที่ดีเลยทีเดียวนั่นเองนะคะเอาตัวรอดได้นะคะในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะโดยรวมแล้วก็เป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่ใครบางคนอาจจะมีความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยู่บ้างนะคะ ในช่วงนี้นะ เรียกว่าต่างคนก็ต่างโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ หาความมั่นคงให้กับตัวเองกับครอบครัว เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีอยู่นะคะ ใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าได้คุณพ่อบ้าน ได้คุณแม่บ้านที่ดี เอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะนะรวมถึงนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะแต่คนโสดต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนะอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามของผู้อื่นโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะช่วงนี้อาจจะมีความรักนะคะที่ต้องเป็นความลับปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ด้วยนะคะนะในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารโดยรวมแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของระบบระบบระบบลำไส้นะคะอาหารไม่ย่อยนะคะนะกินทานท้องอืดนะคะช่วงนี้นะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะนะคะนะเรียกว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะนะเรียกว่าต้องระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อระบบน้ำในร่างกายไตกระเพาะปัสสาวะด้วยก็แล้วกันนะคะนะแต่ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายมีอาการที่หนักอยู่ก็เรียกว่าจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะดวงมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นครูบาอาจารย์นะคะในช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะในเดือนกันยายนก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีในทุกๆเรื่องนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ